ดังนั้นนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เราตั้งใจน้อมกราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าไม่มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ที่ทรงดำริ ที่ทรงปฏิบัติ ที่ทรงบำเพ็ญเพียรมากี่นับชาติ กี่อสงไขยกัป เพื่อให้ได้ความเป็นจริง สัจธรรมความเป็นจริงนี้แก่เรา และเราน้อมกราบครูบาอาจารย์ของเรา องค์หลวงปู่หลวงพ่อ ที่ท่านเมตตาในการนำคำสั่งสอนมาปฏิบัติให้เกิดแก่จิตของท่าน แล้วก็มาสั่งสอนพวกเราจนถึงนาทีนี้และวินาทีนี้ เราเห็นความสุขจากการเข้าใจตามความเป็นจริง ตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เราจึงค่อยๆน้อมนำกุศลผลบุญในใจของเรานะครับ แผ่อุทิศส่วนกุศลไปยังแดนทั้งสาม และในอบายภูมิทั้งสี่ ค่อยๆแผ่ไปยังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ผู้มีพระคุณของเราที่สุดในชีวิต คุณของบิดามารดาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ค่อยๆระลึกถึงคุณของท่าน ใครนึกถึงชื่อท่านได้ ก็กล่าวเอ่ยชื่อของท่าน ใครระลึกถึงชื่อท่านไม่ได้ ก็น้อมระลึกถึงหน้าตาของท่าน เป็นสัญลักษณ์ของท่าน เราค่อยๆแผ่ไปยังผู้ที่มีพระคุณกับเรา มากบ้าง น้อยบ้าง เราก็ให้กำลังใจ ให้กำลังบุญที่เกิดขึ้นกับใจของเราแบบนี้ แผ่ไปยังผู้ที่มีพระคุณของเรา ด้วยความเย็นๆ สบายๆ เราค่อยๆแผ่ไปยังผู้ที่เราเคยเบียดเบียน เคยอาฆาต เคยพยาบาท และเคยด่า เคยว่า หรือทำให้จิตใจของบุคคลอื่น หรือจิตดวงอื่นเกิดความเป็นทุกข์ บัดนี้เรารู้ถึงผลของความทุกข์ที่มันเกิดกับใจของเราแล้ว เราจะขออุทิศแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับทุกๆดวงจิต ขออย่าได้ให้มีกรรมมีเวรต่อกันและกันเลย แผ่ไปด้วยความเบาๆ สบายๆนะครับ